สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ความรักล้วนๆให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นความรักในเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ดาวความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเองเนี่ยสถิตอยู่ใน ราศีกุมนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนา ทำให้เรื่องของความรักนะครับ คนรักคู่ครองเนี่ยของชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยพออยู่ในเรือนอริเนี่ยเรียกว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ มีเรื่องราวมีเรื่องติดขัด หรือว่าเป็นศัตรูกับชาวราศีกันย์เองนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าพอดาวพระพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในเรือนอริของลัคนาเนี่ยทำให้ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยเองเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ติดขัดบางสิ่งบางอย่างกับคนรักคู่ครองของตัวเองนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ คนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วนะครับ คนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นคนโสดเนี่ยเรียกว่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการ ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับ เพราะเป็นเรือนอริของลัคนา เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับซึ่งดาวพระพฤหัสเองเนี่ยดาวคนรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาว ลัคนาราศีกันย์อยู่แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ามาถึงตัวชาวลัคนาราศีกันย์เอง เรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยเรียกว่ากระทบโดยตรงกับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรของคนรักคู่ครองด้วยนะครับ มีตำแหน่งเป็นปะอยู่เนี่ยอยู่ร่วมในเรือนอริด้วยเรียกว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ไม่ทันจะคาดคิดนะครับ เรื่องราวตรงนี้ที่เกิดขึ้นกับ เรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวคนรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธนะครับในเรือนอริของลัคนา ซึ่งดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยจะมีการยกย้ายออกในวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ทำให้ ดาวคนรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยนะครับ ในเดือนอริเนี่ยเรียกว่าอยู่กันในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่ายังมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขกันหรือจะต้องพูดจาพูดคุยกันนะครับ มีการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างของเรื่องปัญหาเรื่องราวต่างๆนะครับ ตรงนี้เรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของภาระหน้าที่การงานก็ได้นะครับ เรียกว่าจะต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขกัน หรือว่าเป็นเรื่องของการกระทำของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับสำหรับคนที่มี คู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนโสดนะครับเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยของคนมีครอบครัวอาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมาแก้ไขร่วมกันนะครับหรือเรื่องของคนรักคู่ครองอาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งชาวลัคนาราศีกันเองอาจจะต้องดูแลเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยให้ดีสักหน่อยในช่วงนี้นะครับของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่กับคนโสดเนี่ยเรียกว่าอาจจะมี งานหรือมีการทำบางอย่างที่เป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ไขเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับของคนคนโสดซึ่งจะจะพบเจอคนรักคู่ครองแล้วก็มีการศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ในวันที่สิบแปดมีนาคมเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนนะครับตรงนี้เรียกว่า ดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปะแล้วก็เป็นนิดด้วยนะครับเรียกว่าไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่ในเรือนของคนรักคู่ครองด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนดาวคนรักคู่ครองเองเนี่ยก็อยู่ในเรือนอริของลัคนาแล้วก็เรียกว่าอยู่หลังดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาราศีกันด้วยทำให้เรื่องของความรักเนี่ยคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่าความรักเนี่ยเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นปัญหาซึ่งเรียกว่าจะต้องไปแก้ไขกันแบบ อ่าไม่ให้คนอื่นรับรู้สักเท่าไหร่เป็นการแก้ไขกันโดยที่ชาวลัคนาราศีกันเองอาจจะต้องเป็นการพูดคุยนะครับเป็นการตกลงสื่อสารซึ่งกันและกันเรื่องของปัญหาต่างๆเป็นการเคลียร์ปัญหาร่วมกันแค่สองคนเท่านั้นนะครับจะไม่มีการนำปัญหาต่างๆเนี่ยไป ให้กับคนอื่นหรือคนภายนอกเนี่ยรับรู้นะครับหรือว่าเป็นปัญหาที่เรียกว่าจะต้องมีการแก้ไขกันอยู่แบบไม่เปิดเผยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของงานภาระต่างๆหรือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องอ่ามีการ เดินทางเพื่อรักษาเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับโดยที่ชาวลัคนาราศีกันเองอาจจะต้องเป็นคนดูแลอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ส่วนคนโสดเองเนี่ยก็เรียกว่าความรักเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่า เป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไข ด้วยตัวของชาวลัคนาราศีกันเองแก้ไขกันโดยที่ระหว่างแค่คนสองคนนะครับ จะไม่มีการนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยออกไปให้กับคนอื่นรับรู้สักเท่าไหร่หรือเรื่องราวต่างๆของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยก็พยายามที่จะปกปิดหรือว่าปิดบังซ่อนเร้น เรื่องของปัญหาไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยหรือคนรอบๆตัวเนี่ยเข้ามารับรู้หรือรับฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันนะครับในช่วงนี้แต่ว่าในความรักเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่นะครับของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาแล้วนะครับเรื่องของความรักยังไงก็อดทนรอสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีขึ้นกับดวงชะตาและเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับกับชาวลัคนาราศีกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักนะครับล้วนๆเลยนะครับของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมีนาคมนี้ยังไงก็รับชมรับฟังด้วยสตินะครับอะไรที่เป็นปัญหายังไงก็เตรียมตัวตั้งรับแล้วก็ คอยแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ให้ผ่านไปได้ด้วยดี อดทนกันสักนิดนึงนะครับ เรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าจะดีกับดวงชะตาแล้วนะครับ อีกระยะเวลาแค่อีกไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ